พี่เสม พี่เสม
ว่า
<laughs> ขอรถเก๋งผ่อนเดือนละสองสามพันหน่อยค่ะ
รถเก๋งผ่อนเดือนละสองสามพัน
ใช่
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ก็สองพันกว่าเลยดิ นะมาเดี๋ยวจัดให้ครับรถเก๋งผ่อนสองสามพันต้องเป็นอีโก้คาร์ นะมื่อนี้เลี้ยงให้มาสามคัน นะสามคันเป็นอาเมล่าตัวใหม่สองคันแล้วก็อาเมล่าตัวเก่าคันหนึ่ง
อ่า
นะมาเริ่มจากคันแรกก็เลย หารถเก๋งงบผ่อนเท่าไหร่นะ
สองสามพัน
สองถึงสามพันรวมเป็นห้าพันเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> สองสามพันเป็นห้าพันนะ นะมาคันแรกนะ New Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ตัวท็อป นะเกียร์ออโต้ นะตัวนี้ผ่อนเดือนละสี่พันตลอดสัญญาครับ นะเบิ้งรอบคันกันเลย นะล้อแม็กล้มควันดำ นะ ล้อแม็กอยากได้แม็กซิ่งก็แจ้งมาเดี๋ยวไอ้เสียมไซให้นะบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะค่างวดผ่อนสี่พัน ถือโพดถือโพดถือบักโม่บักแดงบักฟักบักแฟงบักหอยเชอรี่บักพาวบักสมโอบักหอยขมบักตำแง่นะ <laughs> รู้จักบ่ นะงวดสี่พันอ่าเดี๋ยวเบิ้งราคาให้คันนี้ ราคาขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ไอเสมบ่ขาย ไอเสมจะขายเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน ผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญา โอ้ยถูก ถูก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 จัง <laughs> สี่พัน ออกวันนี้เริ่มผ่อนมกรากุมภา ปีหกแปดสุดไม่สุด
สุด
ชอบไม่ชอบ
ชอบ
ดีไม่ดี
ดี
เอาไม่เอา
เอา
เออผ่อน สี่พัน มาคันที่สอง อาเมล่าเหมือนกันแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะปี สองพันสิบสอง ขายเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน หน้าจุงหน้าจอ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์แสนห้า จะมาผ่อนอยู่ประมาณ สองพันห้าเลยแหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ผ่อนเดือนละ สองพันห้า เด้อคันนี้เด้อมาเอา
ใส่แม็กด้วย
เออล้อแม็กขอบสิบห้าล้อลอภายในเบาะหนังเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาขับมันขับสนุกรถไม่เคยติดแก๊ส นะผ่อน สองพันห้า
มีกล้องหลัง
มอไซค์ผ่อน สองพันสาม เพิ่มอีกสองร้อยในรถยนต์เอาบ่
เอา
เอาบ่
เอาค่ะ
เออ สวยๆ สีบอล จัดได้ทุกอาชีพครับเงินเดือนบ่ฮอดหมื่นก็ออกได้ นะมาเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวงวด สองพัน งวด สี่พัน ไม่คันหนึ่ง นะ อเมร่า หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ตัวท็อป นะตัวใหม่เกียร์ออโต้ สีดำดุดันไม่เกรงใจใคร นะเอาค่างวดไปถูกๆเบาๆค่างวดบักค่างวดบักนุ่นหูจะว่าบักนุ่นคืออหย่าง
ไม่รู้ค่ะ
นุ่น <laughs> นุ่นก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่มันเบาๆที่เขามาทำหมอนน่ะเออหูจากบ่น้องใน
รู้แล้วค่ะ
เออหูจากเลยนะบักนุ่นก็แปลว่าเบาผ่อนผ่อนค่างวดบักนุ่น นะเบามาก ดูราคาเลยดิสายตาไม่ค่อยดี สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันลดสองหมื่นเหลือสองห้าห้ารถปีสองพันสิบเก้าค่างวดสี่พันตลอดสัญญา นะผ่อนสี่พันผ่อนสองพันห้าผ่อนสี่พัน อยากได้คันไหนสกิดมาไอเสมรถซิ่งจัดให้ นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสด นะพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใด นะตอนนี้อากาศเป็นยังไงแน่หนาวร้อนฝน หน้าหนาวมาเรียมาเยือนหรือยังคอมเมนต์บอกนะครับเมื่อนี้ไอเสมไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์พร้อมฝากเป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานนะอ้าวกดไลค์กดแชร์ไปครับพี่น้องจ๋า
แจ๋ว
แจ๋ว